น้องก็อต ทีทัช
อ๋อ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 
จำได้ไหมฮะเราเคยได้มีโอกาสไปเยี่ยมเขาเนี่ยนะฮะป่วยด้วยโรคประหลาด สองร้อย คนในโลก Gorham's disease ก็คือโรคภาวะกระดูกละลาย
ค่ะ อืม
คุณเคยเจอไหมคนที่แบบอยู่ดีกระดูกมันละลายไปเรื่อยๆ
อืมอืมอืม
เขานอนอยู่โรงพยาบาลมาหลายร้อยวันแล้วนะครับคุณผู้ชม รักษาในโรงพยาบาลมาแล้วห้าร้อยวันโทษที
อืมอืม
ผ่าตัดเก้าครั้งเสียเงินค่ารักษาเยอะมากคุณแม่เนี่ยก็ต้องขายบ้านขายรถขายทุกอย่าง หลังจากที่เราได้นำเสนอออกตื่นมาคุยเนี่ยก็มีคนร่วมบริจาคกันเยอะมากนะล่าสุดเนี่ยวู้ดดี้อยากจะให้กำลังใจยิ่งใหญ่อยากจะอยากจะต่อพลังให้เขาเขาชอบตูนมาก
น่ารักมาก อืม อืม
วู้ดดี้ต่อสายหาตูนตูนก็เลยพาก้อยไป ตูนไปถึงปุ๊บนะ
ไปเยี่ยมเขาน่ารักเนาะ
ตูนเอาหมวกให้เขา และทั้งคู่เนี่ยเพิ่งรู้ตัวว่ามันเป็นศิลปินเหมือนกันอ่านหนังสือนิ้วกลมเหมือนกันเขียนกลอนเหมือนกัน
ดีจัง อ๋อ อ๋อเขาเลยชอบมาก
และ พี่ตูนบอกว่ารีบๆหายเพราะว่าตุลาคมนี้จะมีคอนเสิร์ตใหญ่เผื่อจะได้ไปดูนะ
อ๋อเท่อะ
และและและสิ่งที่วู้ดดี้ประทับใจมากที่สุดก็คือตูนบอกว่า ผมไม่ได้มาให้กำลังใจเขานะครับ
เออ
ผมกับก้อยมาเนี่ยผมได้รับพลังจากเขาซะมากกว่า
ใช่
นะซึ่งเพิ่งออกอากาศไปเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมายังไงก็อยากจะให้ทุกคนนะฮะได้มีโอกาสช่วยน้องก๊อตหน่อยนะฮะที่หมายเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้หยิบมือถือขึ้นมาแคปหน้าจอเลยชื่อบัญชีตรงของน้องที่ทัศน์
น่ารักเนาะ เออ ค่ะ อืม อืม
เถาทวินนั่นเอง
ค่ะ
บัญชีออมทรัพย์ธนาคารกรุงเทพต้องบอกว่าค่าค่าค่ายาเนี่ยที่โครงการสามสิบบาทมันรักษาไม่ได้นี่มันแพงจริงๆและในเร็วๆนี้วูดดี้และตูนและเพื่อนๆเองก็กะว่าจะร่วมลงขันกันเพื่อที่จะหาเงินเนี่ยนะฮะซื้อเครื่องช่วยหายใจ
แพงมากอืม อืม ที่เราคุยกันใช่ไหม
ทำไมรู้ไหมเพราะว่าเขานอนอยู่บนเตียงตลอดเขาบอกว่าผมแค่อยากออกไปเดินนอกโรงพยาบาล
โอ้น่ารัก
เดินไปเดินมาดูว่าเป็นนะ
ถ้ามีเครื่องนี้เขาจะเดิน
ถ้ามีเครื่องนี้เขาเดินได้
ถ้ามีเครื่องนี้เขาเดินได้ถ้ามีเครื่องนี้เขาไปดูคอนเสิร์ตของพี่ตูนได้
อ๋อ
เอาไหมเอาไหมรวบรวมมาเลยเดี๋ยวเราจะเปิดบัญชีมันมันเป็นล้านอยู่นะเครื่องช่วยหายใจและเดี๋ยวคุณผู้ชมจะสามารถช่วยกับรายการตื่นมาคุยได้ด้วยคนละนิดคนละหน่อยนะครับโอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน อ่ะช่วยกันช่วยกัน ค่ะ
Woody World ทุกสื่อครับไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุยเกิดมาคุยรวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วยติดต่อได้ที่หมายเลขเดียวหมายเลขนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูคลิปเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนฮะอย่าเพิ่งกดปิดฮะ กดนี่เลยฮะกด subscribe ครับกดปุ่มนี้เลยฮะจะมีคอนเทนต์ให้คุณได้ติดตามมากมายอัปเดตตลอดเชิญครับ เอ้า ยังไม่กดอีกฮะ กดสิครับ อ่ะคุณกดสิครับ ยังไม่กดอีกกดเลยปุ่ม subscribe เนี่ย กดไป